เริ่มต้นอย่างนี้ครับผมมีภาพภาพหนึ่งอยากให้ดูครับ
โอเค
ครับ
เป็นภาพ
ถ้า
A กับ B แล้วมีเส้น3เส้นโยงจาก A ไปหา B คำถามคือ
ซึ่ง คิดว่าจาก A ถึง B เส้นไหนเร็วที่สุด
ใครๆก็ต้องตอบเส้นแดงผมว่า 99% นะ
ครับทุกคนชอบคิดอย่างนั้นใช่ไหมครับ
โอเค ครับ
แล้ววันหนึ่งผมก็เจอคลิปคลิปหนึ่งให้ดูอยากให้ดูคลิปนี้มันเป็นคลิปของการทดลองอันหนึ่ง
ให้ผมทายก่อนวิ่งใช่ไหมเดี๋ยวมันจะวิ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมก็ยังว่าเส้นตรงว่ะพี่เพราะเส้นทางมันสั้นสุด
ใช่ไหม ผมก็คิดอย่างนั้นผลทดลองเป็นอย่างนี้ครับ
อ้าวเฮ้ยโอ้โหอันกลางอันกลาง
เห็นไหม
อันกลางเข้าที่1อันล่างสุดเข้าที่2และไอ้ที่เราทาย
เข้าที่3
เข้าที่3
เข้าช้าที่สุด
เฮ้ย
มันเป็นเรื่องแรงโน้มถ่วงเข้ามาด้วย
ครับ
ซึ่งตัวแปรมันเกิดขึ้นแต่ตอนที่เราเห็นครั้งแรกเรานึกไม่ออกแล้วเราก็คงคิดว่ามันไม่คงมีผลเท่าไหร่ ผมเห็นคลิปอันนี้ ผมก็เลยไปโพสต์ใน Facebook ของผมผมเขียนว่าบางทีเส้นตรงที่มีระยะทางสั้นที่สุด
ครับ
อาจไม่ใช่ทางที่เร็วที่สุดที่จะถึงเป้าหมายแล้วก็ชีวิตก็เช่นกันปรากฏว่ามีคนเข้ามาดูถึง 900,000 กว่าคน
ผมเดาว่ามันโดนใจอ่ะมันก็คิดแบบเรานี่แหละ
ใช่ครับหัวใจสำคัญคือเรื่องนี้ก็คือว่ามันสั้นที่สุด ไม่ได้หมายความว่าเร็วที่สุดมันคนละเรื่องกันแต่เราชอบเอาสองสิ่งนี้มารวมกัน เช่นเดียวกับหลายหลายอย่างที่ผมว่าเป็นความเชื่อของคนนะครับเราจะตัดสินคนจากหน้าตาบุคลิก เป็นหลักคือ
และเราก็เชื่อไปเลยว่ามันต้องเป็นเช่นนั้น
เราจะสรุปคร่าวๆว่าหน้าตาแบบนี้จะเป็นโอกาสที่เป็นคนดีหรือคนไม่ดี เราเห็นคนที่สักลายพลอยๆมา
เราก็จะสรุปไปในระดับหนึ่งแล้วว่า
เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยดีนักอะไรทำนองนี้เพราะว่าคนมันชอบตีความในกรอบเก่าๆซึ่งเป็นกรอบแต่ละคนที่มันมีมา อย่างเช่นตอนที่เราเคยเห็นคลิปที่ขับรถใช่ไหมนั่งในรถแล้วก็มีคนมาไขประตูรถ
คนในรถถ่ายคลิปไว้ว่าเขาเดินรอบรถหน้าตาไม่น่าไว้ใจ
ถ่ายคลิปไว้ ครับ
และเชื่อว่าเป็นคนไม่ดีแล้วก็ลงโซเชียลบอกว่า ช่วยกันระวังนะมีคนทำอย่างนี้ด้วย
ซึ่งปรากฏว่าพอสุดท้ายแล้วเขารถของเขาอะ เหมือนกับรถคันนี้เลยเขาดูรถผิดคือทุกอย่างที่เราเห็นเนี่ยบางทีเห็นคลิปหรือเห็นต่างๆเนี่ยมันเห็นแค่จุดจุดเดียว
ครับ
มันไม่ได้เห็นทั้งหมด และความเชื่อในสังคมไทยผมว่าเชื่อแบบว่าแบบนี้มันมีเยอะมากเลย
ครับ
ที่เวลาเห็นความเป็นความเชื่อความเชื่อหนึ่งแต่ความจริงที่ปรากฏมาอาจจะไม่ตรงกับความเชื่อก็ได้ฉะนั้นบางทีผมว่าเราต้องแบ่งใจกับเรื่องนี้ไว้บ้าง บางทีความเชื่อไม่ใช่ความจริงอยู่เสมอไป
ผมมีความเห็นสองอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันครับหนึ่ง
ฮะ
ทำไมมนุษย์จึงเป็นเช่นนั้น ไม่ผิดก็เวลาคุณเห็นข่าวว่าไอ้นี่
เป็น
มีรอยสักทำอย่างนี้เห็นซ้ำเห็นซ้ำเห็นซ้ำผู้ชายคนหนึ่งเดินมาไม่ได้ทำอย่างนั้นแต่มีรอยสักก็เลยเดี๋ยวมันจะต้องเป็นแบบไอ้คนนั้น
ซ้ำเห็นซ้ำ ครับ เห็นประวัติมาว่าต้องโทษมาก่อนก็มีสิทธิ์ว่าเอ้ยคนนี้ไม่น่าไว้ใจซึ่งเขาโดนคดียังไงเราก็ยังไม่รู้
ไอ้คน ซึ่งก็ไม่ได้แปลว่าคุณทำแบบนั้นแล้วผิดแต่ว่าต้องเผื่อใจว่าความจริงอาจจะไม่เป็นเช่นนั้น
ครับ เป็นอย่างนั้น ถ้าภาษาสังคมวิทยาเขาเรียกว่ากรอบประสบการณ์ก็คือประสบการณ์ที่สั่งสมมามันได้สร้างกรอบในใจของเรา
ครับ ครับ
ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเราต้องรู้ว่าเรามีกรอบของเราฉะนั้นบางทีเราเห็นเนี่ยต้องเผื่อใจไว้บ้าง บางทีอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้ นะครับ